จจำได้ไหมครับว่าของใครอันไหนอันไหน
จำได้ค่ะ
ของเราสวยที่สุดถูกไหม <laughs> เคยเคยมีนักท่องเที่ยวมาเงี้ยเวลาขากลับบ้านเนี่ยของฉันสวยฉันเอาไป
แย่งกัน
แย่งของเพื่อนไปแทน
ขอวางตรงมุมมุมแล้วกัน
อ่าได้จำของเราได้
เราเราได้ปักเด่นๆอย่างนี้เราก็
สวยๆมีเยอะเดี๋ยวหยิบผิด
ใช่
ขอไปล้างมือก่อนนะคะ
อันนี้พี่ๆมาจากบริษัทเนสเล่ใช่ไหมครับ
นู่นเนี่ย
ใช่
เนสเล่นะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย ถามแบบคุยกันอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
รู้สึกยังไงบ้างครับมาที่บ้านแหลมสิ่งแรกที่เราเห็นแล้วเราแบบ ใช่บ้านแหลมเลยตรงไหนครับ คำถามยากเลยเนอะ <laughs> ถามถามมาดีกว่าทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง
ปันถูก
ปั้น
ปั้น
อัน
ธูปอยู่
ท่านผู้
อันทูก
ค่ะเป็นรูปดอกกุหลาบ
เป็นดอกกุหลาบ
ครับแต่เมื่อกี้นี่ก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันเนี่ย เราพูดถึงฟักทองใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าโอเคไหน
ค่ะ
ฟักทองฟักทอง
ฟักทองเป็นยังไงครับฟักทองที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นตรงไหนครับ
ใช่ไม่เหมือนเลยตรงที่เนื้อฟักทองมันจะหนึบหนึบเป็นมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอย่างหลายๆที่นะคะมันจะเละๆหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ชอบ ความตรงนั้นมากเลยอะค่ะ
ใช่ใครอยากทานฟักทองแบบหนึบหนึบมันมันๆต้องมาที่ไหนครับ
<laughs> มาที่บ้านแหละ
บ้านแหละ
บ้านแหล
อ่าบ้านแหลมที่ไหนครับ
ค่ะ
สุพรรณบุรีค่ะ
บุรีจ้า บ้านแหลมมีท่าอยู่เนาะใช่ไหมฮะ ท่าบ้านแหลมโอเค
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ